สวัสดีครับวัยรุ่นออสตาในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่จะมารีวิวตัวละครที่อยู่บนไหล่นะครับนั่นก็คือเจ้า มิสเตอร์ทีนะครับผมหรือว่าเกรลดิโนนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่มาจากการ์ตูนเรื่อง One Piece นะครับทุกคนตัวละครตัวนี้เนี่ยรู้สึกจะเป็นช่วงซีซั่นแรกๆนะที่เราจะได้เห็นมิสเตอร์ทีนะพี่ก็จำไม่ได้แล้วช่วงไหนนะทุกคนตัวละครนี้ในเกมนี่มันชื่อมิสเตอร์แว็กนะทุกคนแล้วก็เป็นตัวละครที่มี Special Ability นะครับหรือว่า skill นะครับแล้วก็เป็นสถานะ slow แบบใหม่นะครับนั่นก็คือ waxslow นั่นเองนะทุกคน ตอนนี้เนี่ยในเกมนะครับมันจะมี slow เนี่ยทั้งหมดนะครับที่นึกออกนะครับทุกคนจะมีทั้งหมด สี่ แบบนะที่พี่นึกออกนะ ก็คือเมื่อก่อนเราจะมีหนวดดำนะครับที่เป็น slow แบบนี้ปกตินะ slow ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ตัวนี้มาใหม่นะครับเกล slow นะครับทุกคนแล้วก็ตัวนี้นะครับตัว waxslow ที่เป็นล่าสุดนะทุกคน แล้วก็จริงๆก็อย่างทันจิโร่นะครับก็เป็นตัว slow นะครับเอ่อตัวที่มี sunburn นะครับเนี่ยที่เป็น sunburn นะครับมันก็ติด slow เหมือนกันนะครับทุกคน โอเคมาเดี๋ยวพี่จะมาอธิบายของเจ้า waxslow นะครับพี่จะไม่อธิบายของเกล slow แล้วก็หนวดดำทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ เจ้า waxslow นะครับมันทำงานยังไงนะครับ หลักการการ slow นะครับมันจะเป็นการ slow ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะก็คือพี่ว่ามันน่าจะเยอะที่สุดในเกมแล้วปะตัว slow ตรงนี้นะครับมันจะอยู่ได้ประมาณสามสิบห้า วินาทีนะทุกคนนะตัว slow ตรงนี้นะครับมันจะอยู่ทั้งหมดเนี่ยสามสิบห้า วินะครับแต่ว่ามันไม่สามารถใช้ทับกับพวกเอ่อตัวเกล slow แล้วก็ slow แล้วก็ตัวของทันจิโร่ sunburn ครับมันไม่สามารถใช้ทับกันได้นะครับตัว waxslow นะพี่ว่า waxslow เนี่ยน่าจะเป็น slow ที่ช้าที่สุดในเกมตอนนี้เลยก็ว่าได้นะทุกคนพูดง่ายๆถ้าเกิดว่ามันไม่ตีนะครับ slow มันก็จะหายไปอ่ะเออแต่อย่างหนวดดำนะครับถ้าเกิดว่าเรา slow ติดปุ๊บมันก็จะอยู่ถาวรเลยใช่ปะแต่อย่าง waxslow เนี่ยมันต้อง slow ตลอดนะครับก็คือตัวละครมันต้องโจมตีตลอดนะไม่งั้นเนี่ย slow มันจะหายไปนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับก็คือมันจะมี cooldown ในตัวนั่นแหละโอเคนะครับตัวละครตัวนี้นะครับทุกคนสามารถหาจากตู้ Z ได้เลยนะพี่ก็ไปสุ่มจากตู้ Z มานะครับพี่ทำร้อยเจ็ดสิบห้าเรียบร้อยนะครับเป็นธาตุ Holy นะแล้วก็ค่าคอร์สเนี่ยหมื่นสองเลยนะครับแพงกว่าคาตาคุริอีกนะครับคาตาคุริเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น เองนะครับตัวคาตาคุริเอ้ยคาตาคุริก็เปลี่ยนเป็น waxslow แล้วเหมือนกันว่ะเออเอ้ยเจ๋งนะเนี่ยคาตาคุริเปลี่ยนเป็น waxslow แล้วโอเคแต่ว่าตัวนี้แพงกว่าคาตาคุรินะครับ damage นะครับหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยนะหกวิโจมตีระยะสี่สิบ คาตาคุริสี่ตัวนะครับแล้วก็ตัว Attack นะครับถ้าเป็น Leader ขึ้นไหลเนี่ย Attack Boost สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ได้เงิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับคล้ายกับเจ้ามิคาสะเลยนะครับใครไม่มีตัวที่เป็น ยี่สิบ ยี่สิบ นะครับตัวนี้ก็เอาเป็นตัว Leader ที่ดีนะครับทุกคนเนาะโอเคประมาณนี้นะครับนี่นะครับอยู่บนไหล่ก็เป็นประมาณนี้แต่ว่าตัวละครนี้ไม่มี blessing ไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในโหมด training ดีกว่านะครับไปดูกันว่ามันจะเก่งขนาดไหนนะทุกคนไปกันเลยนะครับ โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันในโหมด training นะครับพี่ spawn มอนออกมานะครับเลือดหนึ่งร้อยล้านเหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะวางเจ้าตัวนี้ไปเลยนะครับ นี่นะครับอ่านะครับมิสเตอร์ทีนะครับมันก็จะใช้เป็นเหมือนเป็นเทียนนะครับความสามารถของมันคือเหมือนเป็นพลังเทียนอะไรสักอย่างควบคุมเทียนได้นะครับทุกคนนะเออพี่นึกออกแล้วเราได้เจอมิสเตอร์ทีเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นสงครามมารินฟอร์ดนะปะล่าสุดอะที่มันทำเป็นกุญแจนะครับช่วยเอสนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็เมื่อโจมตีลงไปทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีรูปเทียนนะครับขึ้นแบบนี้ก็คือมันจะติด slow นะครับตัวนี้ติด slow แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะเนี่ยเห็นปะเดินช้ามากๆเลยนะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเกิดว่าเราหยุดโจมตีเมื่อไหร่นะครับตัว slow ก็จะหายไปนะครับหมายความว่า slow เนี่ยมันจะอยู่แค่สามสิบห้าวินะครับก็คือหลังจากที่เราหยุดโจมตีเนี่ยไปสามสิบห้าวินะครับ slow จะหายไปเพราะนั้นเนี่ยมันต้องโจมตีตลอดนะครับทุกคนประมาณนี้เนาะ โอเคมา อัพขั้นกันเลยดีกว่านะทุกคนนะครับขั้นที่หนึ่งนะครับ damage จะเป็น หกหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับใช้เงิน สองพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ตัวขั้นที่สองนะครับ damage จะเป็น หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน นะครับใช้เงิน สี่พัน นะ แล้วก็ขั้นที่สามนะครับทุกคน damage จะเป็น สามแสนสองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ cooldown จากหกวิเป็นแปดวินะครับแล้วก็ระยะโจมตีจากสี่สิบนะครับเป็นห้าสิบห้านะครับแอนิเมชันชื่อว่า Candle Collection นะครับใช้เงิน หกพัน นะครับรูปแบบการโจมตีเป็นทรง cone มาตลอดเนาะ โอเคเมื่อเราอัพขั้นเมื่อตะกี้นะครับรูปแบบเปลี่ยนเป็น circle นะครับทุกคนอืม แอนิเมชันเป็นประมาณนี้นะครับแอนิเมชันเป็นประมาณนี้แล้วก็มีเสียงด้วยนะครับทุกคนถ้าเกิดว่าเราหยุดโจมตีเมื่อไหร่นะครับมอนก็จะเดินเร็วเหมือนเดิมนะเอออันนี้มันติด slow เพราะว่าเราโจมตีมันอยู่ตลอดนะครับทุกคนแล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้อยู่ในวงนะครับกรณีลามาถึงขั้นนี้ใช่ป่ะเนี่ยอ่านี่คือมอนที่เดินปกตินะครับทุกคนอันนี้คือติด waxslow นะเห็นปะความแตกต่างทุกคนดู เห็นไหมเห็นไหม โอเคประมาณนี้นะครับทุกคน อัพขั้นต่อไปกันเลยดีกว่านะครับขั้นที่สี่ damage จะเป็น ห้าแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน ใช้เงิน หมื่น นะครับ แล้วก็รูปแบบยังคงเป็น circle นะครับแล้วก็ระยะเนี่ยก็เหมือนเดิมปะขั้นต่อไปเลยดีกว่านะครับขั้นที่ห้านะครับ damage จะเป็น หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น นะครับ cooldown จากแปดวิเป็นสิบเอ็ดวินาทีนะครับระยะโจมตีจากห้าสิบห้าเป็นเจ็ดสิบนะครับแอนิเมชันชื่อว่า Candle Cake นะครับใช้เงิน หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับ รูปแบบนะครับกลับมาเป็นแบบทรง cone อีกแล้วนะครับรูปแบบกลับมาเป็นทรง cone อีกแล้วนะครับทุกคน โอเคเมื่อเราอัพมาถึงขั้นตรงนี้นะครับขั้นนี้เนี่ยก็จะเป็นขั้นที่เอาไว้เล่น late story นะครับทุกคนนี่เดี๋ยวดูแอนิเมชันกันก่อนนะครับแอนิเมชันทำอะไรวะ นี่แอนิเมชันเป็นประมาณนี้ครับเป็นแท่งเทียนแบบนี้ทุกคน อ่าแอนิเมชันก็ค่อนข้างสวยนะครับแอนิเมชันค่อนข้างสวยเลยนะครับแต่ว่า cooldown นานมากเลยนะครับสิบเอ็ดวินะครับสิบเอ็ดวิเนี่ยกว่าจะ slow หนึ่งครั้งนะครับก็สิบเอ็ดวิแต่ว่า cooldown มันสามสิบห้าวิมันก็ได้อยู่แหละทุกคน ประมาณนี้นะครับทุกคน โอเคไหมโอเคไหมแล้วก็เดี๋ยวอัพขั้นต่อไปกันเลยนะครับทุกคนขั้นต่อไปนะครับจะเป็นขั้นที่เอาไว้เล่น infinite แล้วนะขั้นต่อไปเดี๋ยว damage จะเป็นสิบล้านห้าแสนนะครับระยะโจมตีจากเจ็ดสิบเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วก็จะเป็น skill นะครับที่ชื่อว่า Standby นะครับใช้เงินล้านหกนะครับนี่ในส่วนของ Standby นะครับมันคืออะไรทุกคนเมื่อเรากดใช้ skill Standby นะครับทุกคนมันจะหยุดโจมตีไปเว้ยหยุดโจมตีไปสิบวิคือพี่ไม่แน่ใจว่า skill เนี้ยมันมีไว้ทำไมนะเว้ย Standby พี่กำลังนึกอยู่ว่า ในเมื่อ cooldown skill ของมันเนี่ย สิบเอ็ด วิใช่ไหม เพราะว่ากว่ามันจะโจมตีหนึ่งครั้งมันก็ สิบเอ็ด วิ พอเรากด standby แล้วมันหยุดโจมตีไปแค่ สิบ วิ แล้วมันมันเพื่ออะไรวะ ในเมื่อมันหยุดโจมตีมันก็ติด cooldown อยู่ดีปะเออ การใช้ skill standby เนี่ยมันอารมณ์เหมือนกับว่าให้เรา control การ slow อะทุกคน สมมุติว่ามอนชุดนี้พี่ไม่อยาก slow มันใช่ปะพี่ก็กด standby นะครับให้มันไม่ slow มอนนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวมอนออกมาใช่ปะพี่กด standby นะครับ พี่ก็จะปล่อยมอนชุดนี้เดินผ่านไปนะครับเนี่ยมอนชุดนี้มันก็จะมีเวลาเดินผ่านไปอะไรแบบนี้ใช่ปะเออประมาณนี้แต่ว่าจริงๆอันนี้มันเป็น first ไงมันก็เลยตีตัวด้านตัวแรกอยู่ทุกคน อืมอ่าประมาณนี้เดี๋ยวพี่ให้ดูประมาณนี้อ่าเนี่ยติด slow ละอันนี้ติด slow ละก็คือจะไม่รู้จะใช้ยังไงวะนึกไม่ออกเหมือนกันวะเนี่ยคือพอกด standby แล้วก็หยุดโจมตีไปแค่สิบเอ็ดวิเนี่ยเร็วมากเลยเห็นปะ standby มันแป๊บเดียวอะแต่ว่า cooldown มันก็ cooldown ยังนานกว่า จริงๆ standby ตรงนี้น่าจะต้องแก้ใหม่เปล่าอาจจะต้องนานกว่านี้นะเพราะว่าในความเป็นจริงอะ standby ควรจะนานกว่าตรงสิบเอ็ดวิตรงเนี้ยเออนึกออกปะอ่ะเดี๋ยวพี่ให้ดูนะครับว่ามันติดไอ้นี่ยังไงนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราจะดูว่ามอนหลุดระยะไปแล้วจะเป็นยังไงนะครับมอนหลุดระยะไปแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวพี่จะเอาเลือดอืมตอนนี้มันเยอะไปว่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงดีอันนี้มันขั้นสุดด้วยแหละขายทิ้งไปก่อนอ่าทุกคนดูอ่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเสกมอนมาเพิ่มนะครับพี่จะให้ดูว่าถ้ามอนหลุดระยะไปจะเป็นยังไงอ่าทุกคนจะเห็นว่าตอนนี้มันติด slow อยู่ใช่ป่ะอ่าแล้วพี่ก็อ่าขายทิ้งไปเลยก็ได้ขายทิ้งไปเลย slow มันไม่ได้อยู่ตลอดพี่จะสื่อให้ถึงประมาณว่า slow มันไม่ได้อยู่ตลอดนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูว่า slow มันจะหายไปตอนไหนนะเนี่ยจริงตามข้อมูลนะครับ slow มันจะอยู่ประมาณสามสิบห้าวินะครับเออถ้าคูณสามเนี่ยมันก็น่าจะเร็วกว่านี้นะเออเดี๋ยวมาดูกันว่า slow จะหายหรือเปล่านะเห็นปะ slow หายไปแล้วนะครับเนี่ย slow หายไปแล้วมอนนี่กลับมาเป็นมอนปกติแล้วเห็นไหมแต่ถ้าเป็นกรณีหนวดดำนะครับมันไม่หายนะหนวดดำจะอยู่ถาวรแต่เนี่ยมันแบบเนี่ยหายไปแล้วเห็นปะนั่นหายไปแล้วโอเคประมาณนี้เนาะแล้วก็ตัวละครตัวนี้นะครับวางได้แปดตัวนะครับนะทุกคนพี่ลองไปแล้วล่ะทดสอบไปแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำ buff ให้ดูแล้วกันนะครับว่า buff แล้วเป็นเท่าไหร่นะครับเอาเป็นขั้น late story นะ late story เนี่ยใช้เงิน ห้าหมื่น เองนะหนึ่งตัวนะส่วนขั้น max นะครับอยู่ที่ประมาณล้านหกกับ ห้าหมื่น นะครับเออหนึ่งล้านหก หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นประมาณนี้เออแล้วก็เดี๋ยว buff สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ดูนะครับอ่า buff สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับขั้น max จะอยู่ที่สี่สิบสองล้านนะทุกคนนะสี่สิบสองล้านหนึ่งแสนนะครับนะขั้น max นะครับส่วนขั้น late story จะอยู่ที่เท่าไหร่เจ็ดจุดอุ้ยเยอะจังอะ เจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด เลยเหรอโคตรเยอะเฮ้ยใช้เงินอัพแค่ห้าหมื่นเองนะเว้ยใช้ได้ damage ขนาดนี้เลยเหรอแต่ว่า cooldown มันก็นานแหละทุกคนโอเคปะมาเดี๋ยวเรามา buff สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันต่อเลยดีกว่านะครับ buff สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากอุราฮาระเนาะ buff สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก สี่สิบสอง นะครับ สี่สิบสองจุดหนึ่ง เหลือ สามสิบหกจุดเก้า นะครับ ระยะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เท่ากันนะครับ แล้วก็เมื่อกี้นะครับ เจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ เหลือ หกจุดสองเจ็ด นะครับ ระยะ แปดสิบสี่ นะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเค ประมาณนี้แหละทุกคน มิสเตอร์ที พี่ว่าเป็นตัวละครที่ เออ ดีเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีคาตาคุรินะครับ ใช้ตัวนี้ก็พอได้นะ เพราะว่ามัน slow แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่าสนใจนะครับ ในการแบบว่าเอาไปต่อยอดลง raid อะไรประมาณนี้แหละ เออ เดี๋ยวพี่ให้ดู control ตัวละครให้ดูดีกว่าว่า โมเดลมันสวยไหมอ่า โมเดลก็ประมาณนี้นะครับ เอ้ย อันนี้มันใช่ล็อกโพสปะเนี่ย นาฬิกานี่คืออะไรเนี่ย ล็อกโพสเหรอ เออ ถือแก้วกาแฟใส่ล็อกโพสเหรอ หรือว่ากุญแจหินไคโร หรืออะไร ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลย โอเคปะ ก็สวยอยู่นะ เฟี้ยวอยู่ โอเคครับทุกคน คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีครับ